สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ร้านรองเท้าโอโซนนะครับ กับรายการแกะกล่องรีวิว วันนี้ก็พบกับพี่เข็มเช่นเคยนะฮะ วันนี้รองเท้าที่เราจะมารีวิวเนี่ยเป็นรองเท้า Big Size นะ เอาใจคนเท้าใหญ่ เอาใจขา เอาใจผู้หญิงเท้าใหญ่ หรือแม้แต่ผู้ชายเท้าใหญ่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงหน้านี่เป็นรองเท้าประเภทคัชชูนะครับ ตัวที่เราจะมานำเสนอเนี่ย ตรงนี้เป็นคัชชูทั้งหมดเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยว dolly ให้ dolly ให้ดูกันใกล้ๆนะ เดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลายลักษณะเหมือนกับโซฟานะ เหมือนกับโซฟานิดๆนะครับ เป็นลายที่เป็นหนังชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นลายตารางตารางนะครับ ดูรอบคู่เลยนะ ส่วนความสูงของส้นนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ มีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะ ตัวนี้เป็นสีครีม แล้วก็ตัวนี้เป็นสีแทนนะครับ สีแทนเนี่ยก็จะมีโบเข้ามานิดนึง จะเห็นว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ย รุ่นนี้จะมีความหัวแหลมมากกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้หัวมน คนที่เท้าอุ้มๆนิดนึงก็รุ่นนี้ก็ดีนะ ความสูงนี้ก็เท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นส้นใหญ่นะ ใครที่แบบว่าเอ่อกลัวแบบเดินไปแล้วจะทำให้มันล้มอย่างเงี้ยครับ ก็เอาเป็นรุ่นนี้ก็ดี ความสูงเท่ากันแต่ส้นใหญ่นะครับ หรือใครที่จะชอบเป็นแบบแนวลายเรียบๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้นะ อันนี้ก็จะมีสองสีเหมือนกัน เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวทางทางขวามือผมเนี่ยเป็นออกสีสีแทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้สีน้ำตาลเนี่ยความสูงนะครับเท่ากัน สอง นิ้วครึ่ง ตัวนี้เป็นส้นแบบส้นส้นส้นแหลมนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส้นเต็มนะครับ ส่วนหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวแหลม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวมนนะครับมาไม่ เอาให้งุนงงกันไปเลย <laughs> หรือว่าใครที่อยากจะได้แบบว่าไม่ชอบที่ว่ามันเป็นคัชชูซะทีเดียวนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะแบบว่าด้านหน้าสวม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรัดข้อนะครับ แล้วก็เป็นส้นใหญ่เดินง่ายนะครับ จริงๆยิ่งเราน้ำหนักเยอะเนี่ย ผมแนะนำเป็นส้นใหญ่ก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นส้นส้นแหลมเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบสูงเพียวนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเป๊กนะ เป็นเป๊กเป็นกระดุมนะครับ ก็ใส่ง่ายนิดนึงนะครับ พื้นก็มีความยึดเกาะดีเลยแหละนะครับ ตัวนี้นะฮะเบอร์เนี่ยเริ่มต้นที่เบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ถึงเบอร์ สี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยเบามากๆเลยนะ ก็คือเสนอราคาเพียงคู่ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนนะฮะ ก็แคปภาพในตรงนั้นมาแล้วกัน หรือว่าก็ทัก inbox มาแล้วกันนะครับ ส่วนช่องทางนะฮะ ถ้าทัก inbox ไม่เจอก็มาที่ LINE นะครับ แอท โอโซน แปดแปด นะครับ หรือว่าช่องทาง Facebook ต่างๆนะครับ โอเค ส่งด่วน หกสิบ บาท เก็บเงินปลายทางได้ วันนี้ก็คงต้องล่ำลากันไปก่อน ใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูหน้าร้านนะครับ ใครอยู่ไกลก็ออนไลน์กันมาได้เลย วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย